สวัสดีจ้า พบกับช่องสาวบ้านฮี channel นะจ้า มื้อนี้สาวบ้านฮี channel ก็พามาชมป่าสวนยางเนาะพี่น้อง มาเลาะป่าค่ะ สวนยางมาหาเอื้อยเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ ข้างๆ ก็สิเป็นป่าสวนมันเนาะ ป่ามันงามงามเด้อพี่น้องจ้า จ้า เบิ่งความงาม ท้องฟ้าก็เบิกบานสดใสเด้อพี่น้องจ้า พี่น้อง ค่ะ ชมธรรมชาตินำกันนะจ้า กับช่องสาวบ้านฮี channel เนาะพี่น้อง จ้ะ นี่ค่ะ ป่ายางเพิ่นก็ใหญ่ใหญ่เด้พี่น้อง ตัวนี้ก็จะเป็นถนนคอนกรีตผ่ากลางจ้า ค่ะ ลมก็โชกแรงเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้จ้า บรรยากาศก็ดีดีจ้า บ่ฮ้อนปานใดมื้อนี้ สาวบ้านฮี channel ก็มาเลาะขายข้าวเหมาเนาะจ้า ค่ะ อยู่ทางบ้านโป่งเนาะพี่น้อง บ้านโป่งน้อยจ้า บ้านโป่งน้อย ตำบลคอนสายเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้สาวบ้านฮี channel ก็ได้มาทางพี้เนาะค่ะ โดยมากก็มาทางพี้ล่ะค่ะ เป็นสายหลักค่ะ ลูกค้าก็หลายหลายพี่น้อง มื้อนี้ก็พอได้ขายจ้ะ ก็ออกจากตลาดเช้าดอนโทนก็มาหาเลาะเนาะพี่น้องเนาะ ชมธรรมชาติเด้ สาวบ้านฮี channel ค่ะ เอาเก็บภาพบรรยากาศลมเย็นๆ ฝากพี่ฝากน้องนะคะ ในป่ายางพี่น้องจ๋า ค่ะ ข้างๆ นี่ก็สิเป็นไอ้ป่าโจดนะคะเนาะ เป็นป่าจ้ะ ป่าโจดธรรมชาติบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ความงามของมันก็สิประมาณนี้ล่ะจ้ะ จ้ะ สาวบ้านฮี channel กับพาพี่พาน้องมาชมธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ ไปพี่น้อง ค่ะ ความงามของเพิ่นค่ะ พี่น้อง จ้ะ งามงามเด้อพี่น้อง ก็เป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ ค่ะ บรรยากาศ เป็นทางเข้าหมู่บ้านเนาะพี่น้องเนาะ รอบข้างสิเป็นสวนยาง สองฟากทางมีแต่ป่ายางเลยพี่น้องเอ้ย จ้ะ จ้ะ สิเป็นต้นไม้หลายค่ะ เป็นป่าไม้คือเก่าพี่น้อง นี่ค่ะ ป่ายางงามงามจ้ะ ชมบรรยากาศเนาะ ชมบรรยากาศกับสาวบ้านฮีจ้า หมู่บ้าน ป่าเนาะค่ะเนาะ นี่ก็เป็นป่ามันอีกข้างทาง จั่งใดพี่น้อง งามจ้าพี่น้อง เลาะป่า ในการคลิปต่อไปพี่น้อง งามบ่พี่น้อง ธรรมชาติก็งาม วิวก็ดีดี เย็นเย็นจ้ะ นี่เป็นป่าชุมชน เออ จ้ะ ของสาวบ้านฮี channel นี่ค่ะ เป็นข้าวเม่าเด้อค่ะ ข้าวเม่าก็ยังบ่หลายเนาะพี่น้องเนาะ ก็เหลืออยู่ 20 ห่อค่ะ ใกล้จะเบิดละ เข้าไปในบ้าน ในหมู่บ้านพี่น้องนะคะ ทางเข้าหมู่บ้าน อันนี้จะเป็นป่าชุมชน ป่าชุมชนนะคะ ป่าชุมชนพี่น้อง เก็บภาพบรรยากาศธรรมชาติ จ้า เอาบรรยากาศงามๆ มาฝากพี่ฝากน้องเนาะพี่น้องจ้ะ ชุมชนบ้าน พี่น้อง โป่งน้อยนะจ๊ะ ทางเข้าหมู่บ้าน ใช่แล้วเนาะ จ้ะ ใช่ สะพานข้ามบ้าน ทางเข้าหมู่บ้านเพิ่น จอดพักสักก่อนเนาะพี่น้องเนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะ ก็เป็นทางเข้าหมู่บ้านเพิ่นเนาะ หมู่บ้านโป่งเนาะพี่น้องจ้ะ ทางเข้าหมู่บ้านนะจ๊ะเนาะ ก็มีกกตาลค่ะ พี่น้อง อากาศร่มเย็นสบายค่ะ ปลอดโปร่งค่ะ ท้องฟ้าเบิ่งเด้อค่ะ เนาะ จ้ะ นี่ค่ะ ถึงแล้วหมู่บ้านโป่งนะจ๊ะ พี่ๆ น้องๆ ทุกคน จ้ะ เกาะสำไพนะจ๊ะ มีเบิดซุแนวจ้ะพี่น้อง มีทั้งสวนกล้วย สวนยาง สวนปาล์มค่ะ มันเป็นบ้านเฮ็ดสวนยางเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดยางเป็นหลักเนาะพี่น้อง ทำสวนยางเป็นหลัก แล้วก็เฮ็ดสวนปาล์ม เฮ็ดมันสำปะหลังเนาะค่ะเนาะ เข้ามาในหมู่บ้านก็สิเป็นสิเงียบๆ จักหน่อยนะพี่น้องจ๋า เพิ่นก็เข้าไร่เข้าสวนไร่มันเนาะ ไร่ยางแหน่ เพิ่นก็ยังกรีดอยู่ค่ะ ยางก็ได้ ยังกรีดยางอยู่พี่น้อง เพิ่นยังบ่ทันเซานะจ๊ะ ค่ะ กกบักม่วงเด้อพี่น้อง พุ้น ป๊าด มางามคักงามแน่แท้พี่น้องจ๋า เป็นฟดสนั่นถีบอยู่พี่น้อง ค่ะ เข้ามาในหมู่บ้านก็บ่ลมปานใด มีจ้ะ คนก็บ่ทันค่อยอยู่หลายปานใดค่ะพี่น้อง จั่งใดก็ฝากติดตามช่องของสาวบ้านฮี channel แหน่เด้อจ้าเด้อพี่น้อง ค่ะ ก็กราบสวัสดีพี่น้องเนาะจ้าเนาะ คลิปหน้าจะเป็นหยังก็ขอให้พี่น้องติดตามรับชมเนาะจ้า ว่าสาวบ้านฮี channel สิทำคลิปว่าสิอิหยังมาฝากพี่ฝากน้องเนาะจ้าเนาะ สวัสดีค่ะ